เห็นกำแพงร้าวอยู่นิดนึง เป็นข้อคิดนิดหน่อยแล้วกัน ฝนตกวันนี้ ในเห็นกำแพงร้าวเนี่ยโยมก็ทำให้นึกถึงว่า รอยร้าวของกำแพงเนี่ยระหว่างบ้านนี้กับบ้านโน้นมันอาจจะเกิดมาจากบ้านที่สามก็ได้ อาจจะเกิดมาอีกบ้านหนึ่งก็ได้ที่ทำให้กำแพงบ้านเนี้ยร้าว คนอีกคนอาจจะทำให้คนสองคนเกิดรอยร้าวซึ่งกันและกันก็ได้หรือมันอาจจะเกิดจากบ้านโน้นก็ได้เกิดจากบ้านนี้ก็ได้ ไม่ทราบว่าต้นเหตุของกำแพงร้าวเนี่ยเกิดจากบ้านหลังไหนกันแน่แต่ที่แน่นอนคือการที่มานั่งไตร่ตรองพิจารณาว่า ถ้ามันร้าวแล้ว เราเริ่มแก้ปัญหาก่อน แก้ปัญหาที่ ปลายเหตุสักสักนิดหนึ่งก่อนแล้วก็ไปดูที่ต้นเหตุว่าทำยังไงมันถึงจะไม่ร้าวต่อไป พระพุทธเจ้าตรัสสอนถึงเรื่องของการพิจารณาเสียก่อนแล้วจึงทำ พิจารณาไตร่ตรองเสียก่อนว่าเหตุนี้เกิดจากอะไรแต่แน่นอนเกิดจากสาเหตุที่มันเกิดจากใครสักคนหนึ่งก็ได้ก็จึงได้ข้อคิดนิดหนึ่งว่า กำแพงร้าวไม่รู้ว่าเกิดจากบ้านนี้หรือบ้านโน้นแต่แน่นอนบ้านสองหลังต้องรับผิดชอบร่วมกันกับรอยร้าวนี่แน่นอนฉะนั้นถ้าหากว่าทุกบ้านรู้ตัวว่าเราจะเป็นเหตุให้บ้านไหน ต้องกำแพงร้าวก็แก้ไขไม่ให้เกิดรอยร้าวที่กำแพงก็ดีเหมือนกันเพราะมันจะสะเทือนหมดทุกบ้านบ้านนี้ก็เดือดร้อนบ้านที่สองบ้านที่สามก็เดือดร้อนไปด้วย ดังนั้นถ้าหากว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวว่าจะทำให้บ้านใครกำแพงร้าว รีบแก้ไขที่เราก็น่าจะดีเหมือนกัน ขอเป็นข้อคิดกับกำแพงร้าวสักนิดหน่อยขอเจริญพร